ນີ້ຄືຄຳສັບກ່ຽວກັບອາຫານ ໃນພາສາກຶມມຸເອີ້ນວ່າ ເຮິງມາ ເຮິງມາ ເມນູທຳອິດເນາະ ตองหึ่งตองโสร ตองหึ่งตองโสร ออมบอน ต่อมาคือ แจ่วเปละกก แจ่วเปละกก แปลว่าแจ่วมะกอก กองละตะโล กองละตะโล แกงผักกาด กองอาเซื่อง กองอาเซื่อง แกงซี้นหมู ปลาอะ ลาบ ปลาอัทราก ลาบซี้นควาย ปลาอาเซื่อง ลาบซี้นหมู ปลาอา